ไปเราลงกันนะกาว
Let's go underground มั่นใจอยู่แล้วถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจไม่มาครับ เอาง่ายๆบินมาสิบสามชั่วโมงก็เพื่อคันนี้ครับมั่นใจอยู่แล้วครับ
เราจะมาเรียกว่าชูถ้วย
ถ้าคิดว่าแพ้กูไม่มา นี่
นี่น้อง
นี่เป็นไงเด็กผีต้องอย่างนี้
นี่นี่คือ นิกกี้ แล้วเราวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวพาเพื่อนที่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเหมือนกันด้วย
เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าขี้โม้พอกัน
ชื่อชื่อเหมือนเหมือนกันเหมือนกันเหมือนผมเลยชื่อเหมือนกัน
อาร์ตอาร์ต อาร์ตอาร์ตออฟกอฟ
อาร์ต
อาปากอต
อาร์ตออฟกอฟโม้พอกัน
ครับผม
ดูเด็กใส่เสื้อโอ้โห
มั่นใจมากว่าวันนี้โดนหยอกหยอก
ห้าเปอร์เซ็นต์คว้าแชมป์มั่นใจแต่ว่าผมผมว่าบอลนัดชิงเอฟเอคัพเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
เลี้ยวเลี้ยวภูที่ว่าแน่ยังโดนเราอัด
โดนแล้วตบมาแล้ว
อืมอืม
เออสี่สามอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
นะวันนี้เดี๋ยวผมเปิดรายการตรงนี้เลยนะครับจากนั้นรถเอ่อไฟไปเวมบลีย์แล้ว
ครับผม
กับนิกกี้แล้วก็กับน้องอาร์ตนะครับที่เป็นแฟนแมนยูเหมือนกันครับ
เออ
โอเคมาเจอกันเดี๋ยวเราไปสนามกัน
ได้ลูกพี่
ครับครับ
จากนี่เดินทางประมาณกี่นาทีครับ
มาครึ่งชั่วโมง
โอเค
เวมบลีย์นี่นะเป็นสนามกีฬาแห่งชาติของอังกฤษ
โอเค
ยังไม่ยังไม่เคยไปเลยเวมบลีย์
จุได้ประมาณ เก้าหมื่น คนโอ้
โอ้โห
เดี๋ยวดูความยิ่งใหญ่อลังการจากนัดชิงเอฟเอคัพ
ครับ
นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้
อ่า
แล้วก็อังกฤษเตะทุกเกมก็ต้องเตะที่ที่เวมบลีย์
แต่ ความฝันนั้นตอนเด็กอยากมาเวมบลีย์อยู่แล้วพี่ตอนนั้นที่ที่อังกฤษเจอกรีซเวมบลีย์มันหรือไม่ใช่หรืออ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอลด์แท
อ๋อนั่นแฮฟอร์ด
อ๋อที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
รฟฟอร์ด
เพราะว่าตอนนั้น
ตอนแบ็คแคมสองสอง
ที่เบคแฮมปั่น
ตอนนั้นคือเวมบลีย์ครับซ่อม
อ๋อซ่อมอยู่
อ่า
ซ่อมซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ซ่อมอยู่
โอลด์แทรฟฟอร์ดโอลด์แทรฟ
ซ่อมอยู่
อ่าแต่อยากมาอยู่แล้วเวมบลีย์ยังไม่เคยมา
ฟอร์ดนะครับ
เขาว่าทุกคนต้องมีความฝันที่มาเวมบลีย์
ครับผม
นะครับ
อ่า
อาร์ตจะมายัง
ไม่เคยเมมบรีไม่เคย
อ่าเดี๋ยววันนี้จะเห็นความอลังการ
โอเค
ยิ่งใหญ่
จัดไปครับ
แล้วว่าเป็นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วย
โอ้โห
โอ้ย
ขนลุก
เออโอเคครับ
ขนลุกว่า
อยู่บน รถ Underground นะกำลังไปเวมบลีย์
ได้ครับ เออ
มีคนถามว่านิกกี้ทำไมมาอังกฤษบ่อย
บ่อยมากก็มาดูบอลนะพี่ถ้าตั้งแต่เจอพี่
เออ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมาห้ารอบแล้วครับห้ารอบในหกเจ็ดเดือนนะ
เออ ไม่ใช่ว่ามาเจอพี่หรือว่ามาเจอใครหรือเปล่าไม่มีนะ
ก็มีมาเจอมั่งแต่ว่าตอนนี้หายหมดแล้วครับ
หายหมดหายหมด
<laughs>
อ่าตอนนี้เขาเรียกว่าคือว่าเป็นหนุ่มที่
บ้ากาม
บ้ากามแต่ว่าก็คือข้อดีคือยังชอบฟุตบอลแล้วก็คือ
แต่บ้ากามแบบไม่เท่าแจ็คแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉัน
เพราะแจ็คแฟนฉันเนี่ยได้ข่าวว่ามาโดนราหูอมที่ อังกฤษล่าสุด
<laughs> ล่าสุดล่าสุดมาดูลิเวอร์พูลเขาไปดูลิเวอร์พูลแล้วก็แหม
โดนราหูอมแจ็คแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉันเอ้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสนามแล้วเวมบลีย์
ครับพี่
แต่ว่าก่อนก่อนก่อนเกมดันมีข่าวว่าเอริกเทนฮาก
โดนออก
จะโดนออกนิกกี้คิดว่ายังไง
ก็ไปเถอะไปเลย
ถ้าเกิดเป็นแชมป์เป็นแชมป์คิดว่าเขาควรออกไหม
จริงๆผมว่ามันควรออกไปแล้วพี่เพราะว่าลูกเกมมันไม่มีทรงคือผมเนี่ยด่าเทนฮาร์จจนไม่รู้จะด่ายังไงแล้วด่าแบบด่าคือมันแบบ
ถ้าเป็นแชมป์ อ่า อ่าอ่าอ่า
ทรงไม่มีไม่พอแล้วก็พอจบเกมชอบมาสัมภาษณ์หล่อๆด้วยมึงทำเหมือนแฟนบอลไม่มีลูกตา ใช่พี่ก็ควรไปซะเกินทนละ
อืมอืม เกินทนและ
แต่จริงๆอะผมว่าตอนแรกอะถ้าเขาไม่ไปอะผมก็มีความคิดแบบ หลอกตัวเองนะว่าแบบว่าทีมเรามันไม่พร้อมผู้เล่นเจ็บทั้งทีมอะไรเงี้ยก็เห็นใจเทนฮาร์นิดนึงแต่ว่าเป็นการดูแมนยูที่เจอแบบเจอทีมเล็กๆอ่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องมารับแล้วก็รอสวนกลับอ่ะผมรู้สึกว่ามันทุเรศ
เข้าใจเข้าใจ
มันทุเรศอ่ะ
คือ แมนยูควรจะมีทรงหน่อยมีสไตล์ใช่ไหม
ยิ่งยิ่งเจอพาเลทเนี่ยแม่งโดนสี่ศูนย์นะผมอยากแบบเห็นไอ้เทนฮาร์ในทีวีนะผมอยากเข้าไปตบหัวล้านมันมากเลย
อ่าอ่าอ่าวันเนี้ยโอเคไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงแต่พี่อยากให้นิกกี้เลือกนักเตะที่คิดว่าเล่นได้ดีสุดของแมนยูปีปีปีนี้ที่ทำมาคิดว่าใคร
วันนี้อะพี่อ๋อ
ไม่หรือว่าตลอดทั้งฤดูกาลอ่ะ
ถ้าปีที่ผ่านมาผมชอบดาโลนะ
เดียโก้ดาโลเออเออ
เดียโก้ดาโลผมรู้สึกว่าแทบจะไม่เจ็บเลยแล้วก็ เล่นดีแทบทุกแมตช์อ่ะผมว่าถ้าเป็นแล้วก็เป็นคนที่ขยันผมชอบนักบอลแบบสู้ตายพี่
อ๋อ อืม อืมอืม
วิ่งไม่หยุดอะไรเงี้ยไม่เหมือนแรดฟอร์ดแบบหยอกๆไม่ชอบ
อ่าอ่า
ชอบนักบอลแบบวิ่งสู้ตายแล้วก็มี passion
อืม
เวลาเล่นบอลเวลาสกัดบอลได้เวลาเซฟได้เวลาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีแบบ passion แล้วเขาพัฒนาขึ้นเยอะไง
อ่า
ตั้งแต่ตอนย้ายมาใหม่ๆเนี่ยดาโลแม่งกระจอกมากนะ
อืมอืมอืม
ย้ายมาใหม่ๆเนี่ยแทบไม่ได้ลงแล้วก็โดนปล่อยยืมไปเอซีมิลานใช่ไหมจนตอนนี้เขาแบบสำหรับผมผมผมว่าเก่งขึ้นเยอะดาโล
อ่าอ่า
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วก็ตั้งแต่คนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองผิดหวังที่สุด
แรดฟอร์ด
แรชฟอร์ด
ผิดหวังตัวแรดฟอร์ด
เออ
ผิดหวังที่สุดนะผมว่าเพราะแรดฟอร์ดเนี่ยเคยเคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
เขาแบบโดนตีมูลค่าเป็นนักบอลที่แพงสุดของโลกนะพี่
เออเออ
มีอยู่ช่วงนะแม่งเหนือเอ็มบัปเป้แม่งเหนือทุกคนอ่ะ
เออ เออเออเออ
จนตอนนี้ผมรู้สึกว่าแม่งแบบ ได้ตังค์เยอะเกินไปแล้วก็ขาดแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอลคือมันรวยละ
อืม อืม
ชนะแพ้ก็กูได้เงินเท่าเดิมแล้วก็ออกไปปาร์ตี้ออกไปกินเหล้าขับรถผิดกฎหมายแม่งมั่วไปหมด
อ่าอ่า อ่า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 
มาวิ่งก็เหยาะๆก็เลยรู้สึกว่าไปเถอะ
อ่า เออจริงจริงจริง
อ่า
เอออันนี้มันสะท้อนนะว่าบางทีคนเราต้องมีความเรียกว่าอะไรนะมุ่งมั่นต่อไป
แรดฟอร์ดเนี่ยผมแม่งดูตั้งแต่มันนัดนัดแรกนะผมจำได้ผมยังไม่รู้เลยมันคือใคร
อ่าอ่า
ตั้งแต่แม่มันมาส่งที่สนามบอลน่ะจำได้สมัยก่อนน่ะสมัยก่อนยังเก่งกว่านี้
เออ เออ อ่าอ่า
สมัยเป็นดาวรุ่งอะเก่งกว่าตอนเนี้ยผมว่าใช่ครับ
อืมอืม บางทีเขาเขาอาจจะว่าเขาเก่งแล้วเขาดังแล้วรวยแล้วก็อาจจะ
ดังแล้วรวยแล้วเป็น
ลดพัฒนาลงไป
เป็นด็อกเตอร์แล้วเป็นท่านเซอร์แล้วใช่พี่
อ่า โอเคตอนนี้แฟนบอลเริ่มเริ่มเยอะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปสนามเวมบลีย์กัน
ครับพี่
นะครับ ไก่ป่า
ไก่ป่า แห่งสยาม sport
sport อืม
นะครับวันนี้เราถึงเวมบลีย์พาร์คเป็นที่เรียบร้อย
เพลงมาแล้วเพลง
ครับถึงแล้วครับเวมบลีย์
ทางเข้าเวมบลีย์
แล้วเป็นเกมนะครับที่เราสังเกตว่านะครับจะมีสีแดงกับสีฟ้าเดินกันเพราะว่ามันแน่นอนว่ามันเป็นเสื้อนะครับของสองสโมสรที่เจอกันในวันนี้นะครับฝั่งหนึ่งก็แมนยูไนเต็ดสีแดง ฝั่งหนึ่งก็แมนซิตี้สีฟ้านะครับสองทีมเมืองเดียวกันมาเจอกันในจากแมนเชสเตอร์ นี่เวมบลีย์อยู่ข้างหน้าแล้ว ถึงสนามแล้วนิกกี้
ตื่นเต้นมากครับพี่
เป็นไงบรรยากาศ
สวยมากบรรยากาศ
ก็เหมือนเดิมนะครับมาสนามฟุตบอลก็ต้องมาดูนะครับซุ้มที่ขายสินค้านะครับณสนามซึ่งเวมบลีย์วันนี้นัดชิงก็จะมีของสองสโมสรนะครับทั้งแมนยูแล้วก็แมนซิตี้ ก็สีมันก็บอกชัดเจนครับแดงกับสีฟ้า อยู่ที่ว่า ใครจะชอบทีมไหนก็เลือกซื้อได้นะครับอันนี้ทำมานะครับพิเศษเลยเพราะว่าเพิ่งได้แชมป์มาพรีเมียร์ลีกนะครับสี่สมัยติดนะครับ four in a row นะครับแชมเปี้ยนนะครับของแมนซิตี้ ทำเป็นคอ matchday นะครับเหมือนเดิม สองทีมนะครับสองฝั่ง นะครับสินค้าก็พวกนี้ส่วนใหญ่คือจะเป็นพวกต่างชาติซื้อนะครับพวกแฟนบอลต่างชาติมากกว่า อ่ะพี่มาส่งแค่นี้นะ
เจอกันนะพี่
อาร์ตพี่มาส่งแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันหลังจบเกมขอให้โชคดี ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในสนามนะครับอยู่ใน press box แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเกมจะเริ่มขึ้นรายชื่อเตะมาแล้วซึ่งอย่างฝั่งเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าไม่มีอะไร เอ่อพลิกโผนะครับตัวหลักๆอย่างเควินเดอบรอยนะครับฮาลันนะครับโฟเดนโรดี้ก็ยังลงสนามเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าเป๊ปก็จัดตัวเต็มสูบอาจจะมีเกมรับหน่อยที่ว่าพวกเขาปรับเปลี่ยนนะครับจากเกมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือสโตนแล้วก็อาเก้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในวันนี้กับตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับแมนซิตี้นี่ก็ หวังจะเป็นดับเบิลแชมป์ในปีนี้นะครับคือได้แชมป์ลีกไปแล้วแล้วก็หวังจะได้แชมป์เอฟเอคัพซึ่งพวกเขาก็ปีแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วย ส่วนแมนยูเทนฮากจัดตัววันนี้ ก็ไม่รู้กันว่าจะเป็นการการจัดตัวนะครับเกมสุดท้ายของเขาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอย่างที่พูดไปว่ามีข่าวว่าเขา อาจจะโดนไล่ออกนะครับหลังจบเกมถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์ ก็ เทนฮากเนี่ยให้โอกาสนะครับมาคัสแรชฟอร์ดเป็นตัวจริงแรชฟอร์ดที่ผ่านมาเนี่ยก็เล่นได้ไม่ดีนะครับแฟนแมนยูก็บ่น แล้วก็หลุดจากชื่อนะครับอังกฤษชุดสุดท้ายที่ไปยูโรด้วยนะครับเซาเกตไม่ได้เลือกไปแต่วันนี้นะครับ เทนฮากให้เป็นตัวจริงนะครับมีการนาโชแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสเป็นสามประสานในแดนหน้านะครับ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือวันนี้นะครับกาซิเมโลเป็นสำรองเท่านั้นนะครับก็อาจจะด้วยผลงานด้วยนะครับเพราะกาซิเมโลเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องลงมาเล่นเป็นกองหลังนะครับไม่ว่า เป็นกองหลังฉุกเฉินนะครับมันจุดเจ็บที่มีปัญหากองหลังเจ็บ นะครับระดาวนะครับกาซิเมโลก็ลงสนามเป็น ตัวจริงในช่วงที่ผ่านมาเป็นกองหลัง วันนี้กาซิเมโลนะครับก็เป็นแค่ตัวตัวสำรองเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ก็เป็นชุดที่ เรียกว่าแฟนแมนยูน่าจะพอหวังได้นะครับวารานกับมาร์ติเนสนะครับเป็นตัวจริง อีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้นี่ช่วงปีที่แล้วเป็นตัวจริงนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ก็ช่วยกันเล่นได้ดีมากๆนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเกมจะเริ่มขึ้นแล้ว แมนยูไนเต็ดครับเป็นแชมป์นะครับเอฟเอคัพปีนี้ และนี่คือบรรยากาศครับหลังเกมนะครับ ทุกคนยังอยู่โบกธงนะครับร้องเพลงกัน เป็นวันที่พวกเขา happy ครับเพราะว่าก่อนเกมนี่เป็นรองนะครับซิตี้อยู่เยอะเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ ชนะได้ครับแล้วก็ได้แชมป์เอฟเอคัพนะครับไปครอง ตรงข้ามครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับแมนซิตี้นี่หายไปเยอะเลย โอ้โหจบเกมนะครับที่เวมบลีย์ แฟนแมนยูไนเต็ดก็ได้เฮกันผมเชื่อว่าก่อนเกมเนี่ยนะครับน้อยคนจะเชื่อมั่น มั่นใจว่าทีมจะชนะในวันนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาทำได้ครับแล้วก็ต้องชมนะครับเทนฮาก ที่สามารถวางแท็กติกในการเล่นในการเจอกับทีมแชมเปี้ยนนะครับอย่างแมนซิตี้ก่อนเกมเนี่ยนะครับแมนซิตี้เป็นต่อเยอะเลยนะครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วยความพร้อมนะครับแล้วก็ด้วยศักดิ์ศรีของการเป็นแชมเปี้ยน แต่ว่าเมื่อสู่เกมแล้วเนี่ยนะครับฟุตบอลเนี่ยแน่นอนว่าทุกอย่างเป็นไปได้ขอให้เล่นอย่างมีวินัยเล่นตามแผนนะครับแล้ววันนี้นักเตะแมนยูไนเต็ดทุกคนนะครับทำได้อย่างนั้นนะครับตอนนี้นะครับหลังผมเนี่ยแฟนแมนยูไนเต็ดยังอยู่กันเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ นะครับหลังนี่ครับยังฉลองกันครับนักเตะนี่ยังเดินชูถ้วยถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ไม่ไปไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นวันที่พวกเขานะครับเรียกว่ารอคอยอย่างแรกคือชนะเพื่อนร่วมเมืองนะครับแมนซิตี้ได้สองคือได้แชมป์อีกหนึ่งรายการอีกหนึ่งถ้วยเพิ่มบารมีให้พวกเขาข้อที่สามคืออย่างรู้กันว่าฤดูกาลนี้นะครับแฟนแมนยูเต็ดเนี่ยเจอแต่เรื่องแย่ๆมามาเยอะนะครับผลงานไม่ดีเรื่องการเปลี่ยนเจ้าของนะครับทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดแต่วันนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับทีมชนะได้แชมป์ และแน่นอนว่าต้องติดตามถึงอนาคตนะครับของเทนฮากก่อนเกมมีข่าวว่าต่อให้ได้แชมป์นะครับเทนฮากก็ต้องไปแต่ผมเชื่อว่าวันนี้พอชนะได้แล้วแล้วเล่นได้ดีอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่บอร์ดบริหารจะเปลี่ยนใจนะครับต้องรอติดตามแต่ว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะออกไปเจอนิกกี้หน่อยนะครับตอนนี้เขาคงฉลองกันอยู่ในสนาม เฮ้ย สุดยอดว่ะแมนยู ทำได้อ่ะ
พูดกับแชมป์พูดกับพ่อเลยครับ
อ๋อครับเออวันนี้แมนยูได้ดีมากครับเออโอ้โหนิกกี้
ครับพี่
คุณมาดูแมนยูเต็ดนัดชิงเป็นครั้งแรก
โอ้โห
แล้วเห็นทีมได้แชมป์เลยอ่ะ
คือผมแบบรู้สึกว่ามาดูเวมบลีย์อ่ะบรรยากาศมันกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ด
อ่า อ่าอ่า
ผมรู้สึกว่ากองเชียร์ที่มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดรักมันเยอะแต่วันนี้ก็คือแบบว่าส่งนักรบมาเชียร์กันแบบเต็มที่
อ๋อ คัดตัวเต็มมาแล้ว
คัดตัวเต็มมาแล้วแล้วแบบมันมาก
อ่าเลย แฟนแมนซิตี้เดินผ่านอ่าไม่รู้ยังไงแต่ว่าเอาพูดตรงๆอย่างที่เราคุยกันก่อนเกมว่าพี่บอกว่ามาแล้วหวังหวังแต่ว่าอาจจะไม่เยอะ
หวังน้อยหวังแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่บังเอิญว่าห้าเปอร์เซ็นต์นั้นมันเกิดขึ้น
แต่ว่า ครึ่งแรกได้ดีมาก
ขอโทษนะครับ save เทนฮาร์ดครับ
เนี่ย
save เทนฮาร์ดครับ
ไอ้ก่อนเกมคุณคุณคุณไม่คุยอย่างนี้ดิ
save เทนฮาร์ดครับ
อ่าอ่า
ถ้าไล่เทนฮาร์ดออกประท้วงครับ
อ่า แล้วตอนที่เห็นเอ่อทีมชูถ้วยมาน้ำตาซึมหรืออะไรไง
โอ้พี่น้ำตาไหลเลยผมถ่ายคลิปมาผมแบบดีใจอะคือใคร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 จะว่ายังไงไม่รู้อะแต่ผมดีใจอะเพราะว่าเก็บกดบอกตามตรงเลยเด็กผีเก็บกดพี่เก็บกดมานาน
ใช่ไหม เออ อ่าอ่า อ่า
แล้วตบแมนซิตี้อะ
อ่าใช่ไหม
ก็ไม่อยากพูดหรอกว่าก่อนหน้านี้ ผ่านใครมาบ้าง ไม่ไม่ใช่ว่าเจอทีมเล็ก
อ่าอ่าอ่า
กูตบมาหมดแล้วถ้วยเนี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่
ตบมาหมดแล้ว
อ่า
สี่สามมั่งสองหนึ่งมั่งตบมาหมด
อ่านี่นี่
ด่าผมหน่อยครับ ล้อผมหน่อยครับล้อผมหน่อย
นี่น้องผมนิกกี้นะครับแมนแมนยูมาเห็นทีมเป็นแชมป์
สะใจ
อ่าขอบคุณมากครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.